สวัสดีครับกลับพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์หวังเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Wild Giant Panda เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มีทุนมาแบบ เลขสวยๆเลย2846นะ กับ bet 20แล้วก็ max ไปเลยนะครับ140เกมครับผม ดูซิว่าจะ เอาติดสังงานครับผม9รอบนะฮะ9รอบติดเกมฟรีสปินซะงั้นนะครับผมโอเคหญิงหยาง3ตัวขาวดำเหมือนเดิม เรามาลุ้นกันว่า10เกมฟรีสปินวายล็อกแพนด้าจะมาสักกี่ตัวนะครับผมใน run แรกนะฮะ โอเคจัดไป มาแล้วครับผม1ตัวครับผม มาแล้วครับผม2ตัว เริ่มมาแล้วครับผม3ตัว4ตัวแล้วครับ5ตัวแล้วครับผม มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว6ตัวแล้วครับผม ยัง6ตัวอยู่เหลือ4เกมครับผมในรันแรก ยังอยู่6ตัวเหมือนเดิม โอ้ เบ็ด20เนี่ยได้เกือบพันเลยนะ ในรอบแรกเนี่ย600ละ มาเพิ่มตัวสุดท้าย โอเค ได้มาเกือบพันนะได้762นะครับผมในรอบแรกในรันแรกนะ โอเคเราก็ต้องไปต่อเลยครับผม เช็คดวงแต่แรกเอ้ยดวงดีไว้จัดไปจัดให้สุดแม็ก170เกมจัดไป เบ็ด20นำโชคนะครับผม ไอ้ช้างี้ติดมาเนี่ยอันแน่ อ้าว41เกมติดครับผม โอเคครับ หญิงหยาง3ตัวเหมือนเดิมขาวดำนะฮะ มาลุ้นกันว่า10เกมฟรีสปินจะเป็นยังไงไปกันเลย โอเค เดี๋ยวตัวแรกยังไม่มาตัวแรกยังไม่มา ต้องมาแล้วต้องมาแล้วไวล็อกแพนด้าต้องมาแล้วนะครับ มาแล้ว1ตัว โอเค เอ้ยใช่ปะเนี่ย โอเค4ตัวแล้วบ่นปุ๊บมาปั๊บเลยครับผม เป็น5ตัวแล้วครับ อ้าวสวยมาเยอะๆอย่างนี้ super win ไป1ทีครับผม โอเค เอามา1ตัวแล้ว เธอ win นะครับผม super win ไป1ทีโอเค 1,802 นะในรอบนี้ run ที่2ละ ไป run ที่3 max ไปเลย200เกม เดี๋ยว20เหมือนเดิม ยังไงมาไหม จะมาไหม 26เกมละ31เกมละ38เกม45เกม อ้าวติดแล้วครับผมวันนี้ top form จริงๆฮะ กด3 run 3 run ก็ติด3 run ครับใน bet 20จัดไปรวดเร็วปุ๊ดบาสปุ๊ดบาส อ๋อมันต้องกดแบบนี้ มาแล้วครับผม1ตัวครับผม โอเคตัวที่2มาแล้ว ตัวที่3ตัวที่4ก็มาแล้วครับผม ตัวที่5ก็มาแล้วทำไมไปอยู่ข้างหลังกันหมดเลยอะมาข้างหน้าสิ มาอีก3ตัวครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย scatter ติดไหม โอ้โหไม่ติดครับผม โอ้ยมาหนึ่งตัว โอ้โห eagle spin ไปรอบสุดท้ายครับผม รอบนี้ก็จบลงด้วย974นะฮะโอ้ล้าน3ล้านติดหมดเลย ไปต่อดีครับผมน่าติดกันอย่างนี้นะ ร้านที่4 200เอ้ย100เอาละลดหน่อยลดหน่อย โดนเลย เพิ่ม bet เอาโอเคเป็น bet 50เอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่เอา <laughs> เยอะไป bet 125เกมจัดไป ได้ใจได้ใจครับผม เงียบเหงาไม่ติดครับ โอ้โห รถหวบเลย ไม่เป็นไร ไปต่อ อ่ะ อีก3เกมจะไป เพื่อจะติด อ้าว ติดแล้วครับผม เอาวะ เบ็ดร้อนเนี่ยเหรอวะ มีลุ้น มีลุ้น มีลุ้นนะครับผม <coughs> เสียงหายเลยกันทีเดียว โอเค มาแล้วครับผม1ตัว 3ตัวแล้วครับผม 5ตัวยังเร็วครับผม เฮ้ย เบ็ดร้อยมันต้องมากกว่านี้นะ โอ้ยทำไมมาน้อยจัง อ๋อ บิ๊กบินไป1ทีครับผม มาอีก1ตัวแล้ว โอ้โห เงียบจริง มาเพิ่มอีก1ละ8ตัวละเอ้ย เอ้ย scatter ยังไง โอ้โหนึกว่าจะมา โอ้โห ไม่เข้าน้องไผ่เลย อ่ะ มาอีก1ตัวยังไง โอเค super win ปิดท้ายไป รอบนี้ก็จบลงด้วยที่ 5,950 นะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างด้วยแล้วกันนะครับผม โอ้โห ก็บอกมาประมาณ 4,500 นะ 4,500 4,600 ประมาณนี้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม